รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับ แสนล้านวิชั่น เสนอรายการ ริมเส้น สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม ซี อาร์ เซเว่น Gold สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการริมเส้นนะครับทางททบห้าทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับวันนี้ก็ผมมันกล้าขวัญแก้วนะครับมาพร้อมด้วยน้องมิ้งนะครับคุณฤดีมาศจาติเกต ก็มาเริ่มมาเลยนะครับสำหรับในช่วงแรกก็มาติดตามการแข่งขันฟุตบอลชายหาดหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่ หาดจอมเทียนเมืองพัทยาเลยทีเดียวซึ่ง แม่เมืองพัทยาเนี่ยก็มีการถมทรายนะครับให้มีขนาดหาดเนี่ยกว้างขึ้นซึ่งพอถมทรายในบริเวณหาดจอมเทียนยาวไปเนี่ย ก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมอะไรได้หลายๆอย่างซึ่งตอนนี้ทางเมืองพัทยาก็ได้ร่วมกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกองทุนพัฒนากีฬาชาติก็ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลชายหาดหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็เป็นการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับก็ไปติดตามการแข่งขันกันครับการแข่งขันรายการนี้ครับมีหกทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ก็แบ่งเป็นสองสายนะครับสาย เอ ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตมีทีมนาวิกโยธินยูเรกา เอฟ ซี นะครับส่วนสาย บี ครับมีทีมออสมา ซี อาร์ เซเว่น Go ทีมมหาวิทยาลัยปทุมธานี ทีมสโมสรประตูน้ำ บี เอส บี นะครับ ก็แบ่งเป็นสายละสามทีมเอาสองทีมนั้นเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็ชิงชนะเลิศต่อไปโดยมีเงินรางวัลชนะเลิศถึง สี่หมื่น บาทด้วยกันส่วนอันดับสองหรือว่ารองชนะเลิศนั้นมีเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็มีเรื่องราวของสองทีมที่น่าสนใจสำหรับการแข่งขันในรายการนี้นะครับทีมแรกก็อยากจะนำเสนอทีม นาวิกโยธินยูเรกานะครับปรากฏว่าทีมนี้เนี่ยแหมชื่อดุดันแต่ว่านักเตะของเขาเนี่ยแหม น่ารักคิกขุหน่อมแนมเหลือเกินเพราะว่าจริงๆแล้ว เขาใช้เด็กนะครับม.ต้นเด็กประถมเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันรายการระดับประเทศเลยนะครับ ไปดูน้องๆนะครับมี น้องอาริยานะครับน้องอาริยาเนี่ยอายุแค่เก้าขวบเท่านั้นเองอาริยาจันดาเวียง มีน้องซูชิเด็กหญิงชนันดาอิ่มเจริญชัยคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบ มีเด็กหญิงกฤษณาทิพย์หานคงเด็กหญิงกัญญาณัฐธรรมศิลป์เด็กหญิงอโนมาปิ่นกุมพี พวกนี้ ยังเป็นเด็กหญิงทั้งหมดเลยโอ้มาแข่งขันกับพี่ๆระดับมหาวิทยาลัยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องๆดูแล้วก็ไปดูหน้าตาว่าโหน่ารักจริงๆครับตัวเล็กๆ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ติดตามเกมการแข่งขันนะครับ คู่ระหว่างนาวิกโยธินยูเรกา เอฟ ซี ครับ เจอกับทีมมหาวิทยาลัยบูรพาครับก็แน่นอนครับอีกทีมก็คือชื่อทีมมหาวิทยาลัยบูรพานี่ก็จะเป็น นักเตะทีมมหาวิทยาลัยครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้ที่ชื่อนาวิกโยธินนี่ไม่ใช่เป็นนักประดาน้ำนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นทหารหน่วยซีลครับ แต่ว่านี่ครับคือนักเตะของทีมนาวิกโยธินยูเรกาครับ ก็สืบทราบมานะครับ คนนี้นะครับน้องอาริยาชื่อเล่นอะไรเอ่ย
ต้นเตยค่ะ
น้องต้นเตยครับนี่คนนี้ลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงชนะเลิศประเทศไทยรายการใหญ่ที่สุดรายการใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับ อายุแค่เก้าขวบครับเรียนอยู่ป สาม ใช่ไหมต้นเตยป สาม ครับแม่ลงสนามแข่งขันด้วยเมื่อกี้เห็นลงไปวิ่งไวๆลงสนามจริงเลยนะครับไม่แค่ใส่รายชื่อ อีกคนหนึ่งน้องซูชิชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อซูชิค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะ
ชนันดา เอ็มเจริญชัยค่ะ
น้องซูชิอนันดานะคนนี้อายุสิบเอ็ดปีเท่านั้นอ่าเล่นเล่นฟุตบอลชายหาดนานหรือยัง
เพิ่งจะมาเล่นตอนปีนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเล่นเป็นนักกีฬาฟุตบอลไหม
เป็นค่ะ
เล่นเล่นตั้งแต่กี่ขวบ
เล่นตั้งแต่ปสาม
อ่าน้องซูชิอายุสิบเอ็ดขวบครับและอีกคนหนึ่งวันนี้โชว์ฟอร์มได้สุดยอดครับวันนี้ลงสนามทางนาวิกโยธินเนี่ยแพ้ไปสิบประตูต่อสิบสามครับโอ้โหยิงทีมมหาลัยได้ถึงสิบประตูด้วยกันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆแล้วคนนี้ครับวณิษฐาศรีมาเมืองนะครับนักเตะ กองหน้าหัวของทีมที่ยิงไปถึง ห้าประตูในเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของทีมก็ว่าได้
ก็ตื่นเต้นครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นเยอะขนาดนี้ค่ะ
อ๋อนะเอานี้ นะครับก็ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของน้องๆเยาวชนนะครับ พวกเธอตกรอบแต่ว่าที่ได้ไปเต็มๆก็คือ ความสนุกในการเล่นฟุตบอลการได้เล่นฟุตบอลชายหาดหญิงการได้หาประสบการณ์การได้ร่วมทีม ร่วมพลังกับเพื่อนๆนะได้ฝึกซ้อมได้รวมกันเป็นทีมได้ประสบการณ์ใน การเป็นนักกีฬานะครับริมเส้น แม่เป็นไงโอ้ถือว่าใจกล้ามากอ่ะถือว่าเป็นอนาคตของชาตินะครับอนาคตของวงการกีฬาบ้านเราก็แล้วกันครับน้องๆน่ารักแหมมีร้องไห้ เสียใจด้วยน้ำตาไหลกันนะครับ อีกทีมหนึ่งครับที่จะมานำเสนอก็คือทีม Osma ซี อาร์ เซเว่น Go อันนี้เมื่อสักครู่นี้ทีมที่เรียกว่าเรียกสีสันความสนุกสนานแต่ทีมนี้เอาจริงเพราะว่าทีมนี้นั้นมีนักเตะ ระดับอาชีพนะครับเป็นระดับทีมชาติแล้วก็มีสองนักเตะทีมชาติไทย ในการแข่งขันฟุตซอลซีเกมที่เวียดนามเข้าร่วมทีมด้วยแล้วก็เป็นแชมป์เหรียญทองมาหมาดๆนะครับนั่นก็คือน้องแพรว ปาทิตามูลโพนะครับนักฟุตซอลสาวสวยที่คนวงการฟุตซอลรู้จักกันดีรวมไปถึงน้องเปิ้ลนะครับธนพรจันแจ้งก็สลัด รองเท้าผ้าใบมาเป็นเท้าเปล่านะครับก็มาเตะฟุตบอลชายหาดได้ด้วยไปดูโหลีลาว่า เหลือรับประทานนะครับแล้วก็ไปดูสองคนนี้ พูดถึงการแข่งขันฟุตบอลชายหาดในครั้งนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ แพรวปฏิตามูลโพค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิ้ลธนพรจันแจ้งค่ะ
ร้อนค่ะ <laughs> ร้อนมาก ตั้งแต่ไปเก็บฟุตซอลไม่ได้เจอ ไม่ค่อยได้เจอแดดเลยค่ะ
บ่ายสองครึ่งนะ
ใช่ เคยเล่นค่ะไปเคยไปเก็บตัวมาแต่ว่าก็ก็ก็ห่างหายไปนานค่ะก็ต้องกลับมาทำความคุ้นเคยกับมันใหม่ค่ะ
ไม่ได้แข่ง
ใช่ค่ะไม่ได้แข่งค่ะไปจีนค่ะแต่ว่าเขายกเลิกค่ะโควิดค่ะเทียนบีชใช่ค่ะ คือเรา <laughs> เราต้องเอาผ่านไปแมตช์ต่อแมตช์ก่อนค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจจะมาเอาแชมป์ค่ะ
ก็ ฝากติดตามทีมออสมา ซี อาร์ เซเว่น Go ด้วยนะคะ เชียร์พวกหนูด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ริมเส้น
ในความใสมีความแตกต่าง ไม่ใช่ใสซะจนไม่เหลือสิ่งใด แต่เลือกเก็บสิ่งที่ใช่ไว้ให้คุณ นี่แหละครับ ความสะอาดใสแบบ Smart Micro Filter เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ริมเส้น